สวัสดีครับ
สบายดี
พ่อใหญ่สัมฤทธิ์ รักต่างวัยครับผม
ตาสาวลาวรักต่างวัยค่ะ
มื้อนี้หันหน้าเข้าสู่จอแล้วนะครับผม หลังจากที่ไปงานหลวงปู่นะครับ เกี่ยวกับดูแลอุปัฏฐากหลวงปู่ตั้งแต่อาพาธนะครับ ตั้งแต่อาพาธก็เดือนกว่านะครับ ตั้งแต่หลวงปู่อาพาธจนว่ามรณะ แล้วก็จัดทำพิธีอิหยังซอยงานจนว่าสำเร็จลุล่วงนะครับ สำเร็จลุล่วงจนมื้อเช้านี่แหละนะครับ จนถึงมื้อเช้านี่ก็ยังเคลียร์ในบางอย่างบางส่วนนะครับ แล้วก็ยังบ่ทันได้เสร็จเรียบร้อยซะทันทีนะครับ เป็นเต็นท์เป็นหยังก็ทางเทศบาลเขาเจ้ามาเก็บนะครับ เป็นพื้นที่ที่จะทำตั้งธาตุให้หลวงปู่นะครับ ผมก็ยังบ่ทันได้เรียบร้อย แต่ว่าก็คุยกันไว้แล้วเรียบร้อย จ้างช่างจ้างหยังนะครับ ให้ช่างเขาเจ้าไปเฮ็ด อันนั้นก็คงจะเป็นหน้าที่ของช่างไป ส่วนอื่นๆก็จะไปดูแลอยู่ห่างๆนะครับ บัดนี้ก็คงจะดูแลอยู่ห่างๆ เป็นคนใกล้ชิด เป็นคนใกล้ชิดก็บ่ดีนะครับ เป็นคนใกล้ชิด เราก็จะกลายเป็นว่าเราเป็นคนเลีย เอ้า ในความคิดของคนนะครับ ได้ยินกับหูเต็มสองหูนะครับ เลียนะครับ
เลียเอา
เอิ้นว่าเลีย โอ้ รับไม่ได้นะครับ ผมรับไม่ได้ ต่อไปผมขอเป็นคนชาวบ้านเป็นปกตินะครับ บ่รับผิดชอบอะไรทั้งสิ้น อยากไปวัด อยากใจ อยากเฮ็ดหยัง อยากซอยหยัง ไปด้วยใจนะครับ ไม่ได้ไปเพราะว่าเราไม่ขาดเราไม่ได้นะครับ ต้องให้ขาดผมได้นะครับ อ้าว มาเฮ็ดงานแนวเฮาจะ
ท้องอิ่ม
อันนี้คือมา ได้มาด้วยความบริสุทธิ์ไม่เลียนะครับ ได้มาด้วยฝีมือนะครับ อันนี้มาด้วยฝีมือ เพลงนี้ก็ค้างมาตั้งแต่โดนแล้วล่ะ ผมก็มาเฮ็ดตั้งแต่ มันก็คือมันบ่พอสิแล้วนะครับ มันก็มีหลายองค์ประกอบนะ ทั้งตัวเจ้าภาพเอง ทั้งตัวเจ้าของงานเอง แล้วก็ทั้งตัวผมเองนั่นแหละ ก็เพลงที่ว่ามาร้องบ่ใส่กลองใส่หยังวะนี่ล่ะ ผมก็มานั่งเคลียร์นั่งหยัง เฮ็ดให้เสียงนิ่งเสียงหยัง จากที่ร้องบ่มีเสียงกลองเสียงหยังนี่ก็ จนว่าได้มาเป็นเพลงแบบนี้นะครับ จะเดโมทำเสร็จแล้ว ผมจะเขียนคอร์ดนะครับ จะเขียนคอร์ดส่งไป ส่งนี่ไปให้มะเดี่ยว ใส่ดนตรีให้นะครับ ใส่กีตาร์นะครับ ใส่เสียงกีตาร์กับเบส เขียนคอร์ดกันว่าจวดๆกันนะครับ อันนี้ 19 นาฬิกา 19 นาฬิกา 15 นาทีนะครับผม 19.15 ว่าผมเขียนคอร์ดเพลงหนึ่งจะเสร็จเท่าใด อาจจะบ่ได้เว้านะครับผม อ่ะ เบิ่งเบื้องหลังการทำงานดีกว่าเนาะ โอเค เริ่มเลย E flat minor A flat ผิดนะครับ คีย์นี่บ่ค่อยมีคนเล่นนะครับ บ่ค่อยเล่น คีย์เนี้ย คีย์ B flat minor น้อยมากที่ลูกทุ่งเขาจะเล่น หรือว่าร้องนะครับ เสียงนักร้องมาตรงกับตัวนี้ก็ อ่ะ เฮ็ดไปตามเสียงเขาเจ้าแล้วนะครับ ผิดนะครับ ผิด เป็นเพลง 2 4 2 ส่วน 4 เหรอ อ๋อ ไม่นะ
อ้าว
ปิ้นเอาก็ได้ตั๊ว บางทีการที่เราทำเนี่ย สมาธิจะ มันต้องมีสมาธินะครับ สมาธิเป็นที่หนึ่ง ต้องใช้จินตนาการ ใช้สมาธิในการทำ ต้องมีอารมณ์ในการเฮ็ดนะครับ ที่เฮ็ดงานคือผมเนี่ย ถ้าอารมณ์คุณฉุนเฉียวเครียด ถ้าเป็นเครียด มันจะทำไม่ได้ เพราะว่าที่งานที่ผมเฮ็ดเนี่ยมันเป็นเพลงนะครับ เพลงก็คือมันมีทำนองเพลง ก็คือเพลงเนี่ยร้องเพื่อความสนุกนะครับ ร้องเพื่อความสนุกสนานเป็นส่วนใหญ่ ร้องเพื่อความเศร้ามันจะมีส่วนน้อยนะครับ ถ้าเฮามีอารมณ์ฉุนเฉียวเคร่งเครียด หรือว่าอิหยังต่างๆ มีเรื่องที่ไม่สบายใจนะครับ เป็นเรื่องที่มาขินหูขินตาจั่งซี้ มันก็เฮ็ดบ่ได้นะครับ มันต้องมาทำอารมณ์นะครับ แต่บางคนเขาก็แยกได้นะครับ เหมือนกับว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับ เขา กูบ่ได้สนใจหยังทั้งสิ้นจั่งซี้ เขาก็เฮ็ดได้นะครับ คือไม่สนใจอะไร ไม่สนใจเสียงนกเสียงกา มันก็ได้อีกแบบหนึ่ง แต่ว่าผมซีเรียสมากนะครับ สำหรับในด้านอารมณ์ เพราะว่าแต่ละเพลง ต้องทำด้วยใจนะครับ เฮาต้องเอาใจเฮ็ดนะครับ ผมไม่ดื่มเหล้าทำงาน ผมไม่สิ่งเสพติดอะไรต่างๆ ที่มากระตุ้น แม้กระทั่งดื่มเครื่องดื่มชูกำลังพวกหยังต่างๆ ผมยังบ่ดื่มเลยนะครับ ไปซื้อเอ็มร้อยมาแหน่ ไปซื้อ อย่างมากผมแค่ดื่มกาแฟ
กาแฟนี่ดุที่สุดเนาะ
กาแฟประมาณสองหรือสามรอบนะครับ ต่อหนึ่งวันนะครับ กาแฟตอนนี้กินแล้ว
ยังบ่ทันได้กินบ่
แม่นสอง
กินแล้ว
พุ้นตั้งแต่รอบก่อนที่จะไปทุ่งศรีเมืองพุ้น
อ๋อ กินส่ำนั้นแล้วได้แล้วบ่
มันก็อยากอีกอยู่ ไปเอามาเฮ็ด
ก็ยังอยากอีกอยู่ว่าติ
แม่น ก็จะ อย่างที่มันสมอง เหมือนกับว่าสมองไม่เปิดเนาะ ก็ก่อนที่ผมจะมานั่งอยู่นี่ มันก็มีอารมณ์เคร่งเครียดอยู่นะครับ มีบ่ อารมณ์บ่ดีนั่นล่ะ ก็คือมันขัดใจ มีแนวขัดใจหั่นล่ะนะครับ <laughs> รู้แม่นบ่ รู้อยู่แม่นบ่ รู้อยู่แม่นบ่ รู้แล้วก็แล้วไป อ่ะ ฟังใหม่ แล้วก็เพลงคีย์ที่มันบ่ค่อยได้เล่น แล้วก็มันจังหวะจั่งซี้ล่ะนะครับ เพลงใดที่ผมเฮ็ดง่ายนะครับ เพลงใดที่ผมอารมณ์แบบว่า มันอยากทำนะครับ มันอยากทำ ถ้าเฮ็ดแล้วไป คือรอบเดียวมันม่วนไปเลยนะครับ ม่วนไปเลยนะครับ แล้วก็เป็นสำหรับนักร้องที่ไม่งี่เง่านะ เอิ้นว่าบ่แม่นคนงี่เง่านะครับ คือสำหรับคนที่ไม่งี่เง่าเนี่ย ผมทำไปยังไง ก็คือแล้วตั้งแต่อาจารย์เฮ็ด อาจารย์ว่าดีก็เอาโลดนะครับ เขาสิบอกว่าเอาจั่งซั้นจั่งซี้ เอาแบบนั้น เอาแบบนี้ แก้หั้นแก้นี่ เอาจั่งซั้นจั่งซี้ สิบ่มาเหลี่ยมลี้ลำไร แล้วคนแบบเห็นว่าแล้วแต่อาจารย์ เอ้า ติดต่อมาจ่ายเงินพรวดเต็ม จ่ายครบ แต่ผู้จั่งซั้นจั่งซี้ ต้องฟังก่อน จั่งซั้นจั่งซี้ ต้องส่งงานซะก่อน ค่อยสิมาจ่ายเงิน นี่แหละก็คือคนที่ผมโดนโกงไปแสนสองแสนนะครับ มีแต่คนง่ายๆ มีแต่คนรวยๆ ถ้าเบิ่งนะ อันนี้ก็บ่ได้ว่าเขาเจ้าดอก แต่ว่าก็รวยอยู่นะครับ รวยมากนะครับ รวยมาก แต่ว่าก็รอฟังเบิ่ง ถ้าบ่จั่งใด เดี๋ยวผมประจานแน่นะครับ ผมบ่ได้ไว้หน้าผู้ใดแล้วนะครับ เฮาเฮ็ดด้วยใจก็ต้อง เฮาบ่แม่นว่า มันบ่แม่นโรงทานนี่ ผมเฮ็ดงานนี่ ผมเฮ็ดงาน ผมบ่ได้เฮ็ดโรงทานนะครับ ผมไม่ได้ทำเพื่อบริจาค แล้วก็ผมบ่ได้ขอทานผู้ใดนะครับ ผมไม่ได้ขอทาน แล้วก็ผมไม่ได้ทำโรงทาน บ่ได้ขอกิน แล้วก็บ่แม่นว่าทำเพื่อบริจาคนะครับ ผมก็หาเงินหาคำคือกันเนาะ คนที่รวยๆ นั่นแหละยิ่ง แต่ว่าบางคนนะ ผมไม่ใช่ว่าคนรวยทั้งหมด มันมีแค่นี้แหละ แค่จอมก้อยนี่แหละ คนที่มีปัญหานะครับ อ่ะ เอาใหม่ครับ ทำเป็นสี่ๆ เลยดีกว่า ถ้าทำเป็นสองสี่ หลายเกินไป ยาก ต้องเขียนตัวโน้ต เขียนตัวโน้ตแล้วก็เขียนประมาณนี้นะครับ มันจะเขียนไป ตัวมีอะไรกำกับด้วย อ๋อ ถูกไหมล่ะ ใช่แล้ว แฟลตไมเนอร์ ครับ ผู้ที่ <coughs> ได้ฟังที่ผมมาตัดเสียงนะครับ หลายมื้อแล้วล่ะนะครับ หลายวันแล้ว เป็นอาทิตย์แล้วล่ะ จะบ่เป็นจั่งซี้นะครับ อันนี้ผมอีดิทเสียงให้แล้วนะครับ แต่งให้บ่เพี้ยนแล้ว ให้ลงจังหวะดีแล้ว ถืกคีย์ดีแล้วนะครับ
คือผัวพี่ แต่ผัวใหม่ ไม่ดีคือผัวเก่า ผัวใหม่คือผัวดี แต่ผัวไม่ดีคือผัวเก่า ผัวใหม่เขาเอาใจเป็น ผัวใหม่คือผัวดี แต่ผัวไม่ดีคือผัวเก่า ผัวใหม่คือผัวดี แต่ผัวไม่ดีคือผัวเก่า ผัวใหม่เขาเอาใจเป็น
เอาใจเป็น B flat
เขามาเช้าเย็นไม่รังเกียจเรา เขาเป็นสุภาพบุรุษ
B flat
นุ่มนวลที่สุดถ้อยคำพูดเขา
B flat
เมียอยากได้หยังตามใจ เมียอยาก
เมียอยากได้หยังตามใจ
อยากได้หยังตามใจ คอยปะแค้นให้บ่เคยขัดใจเฮา
จบไปแล้วหนึ่งท่อนครับ ท่อนสอง
ผัวใหม่คือผัวดี แต่ผัวไม่ดีคือผัวเก่า ผัวใหม่คือผัวดี แต่ผัวไม่ดีคือผัวเก่า ผัวใหม่เหล้ายาไม่กิน หมดหนี้หมดสินก็ย้อนตัวเขา ผัวเก่าเป็นคนสร้างหนี้ สร้างแล้วก็หนีไปติดผู้สาว บ่เคยเฮ็ดหยังตามเมีย บ่เคยเฮ็ดหยังตามเมีย มีแต่ข้อเสียบ่มีหม่องเอา ผัวใหม่
พูดบัดนี้
พี่น้องเชื่อบ่ ผัวใหม่พี่น้องเชื่อบ่ ทั้งรวยทั้งหล่อ บ่แม่นย้องเขา
ปั๊บ ปั๊บ
ผัวเก่าขี้ร้ายพะโล้ บักปอบขี้โพ บ่เป็นตาเอา เมาแล้วตบตีเมียซ้ำ ผู้ใดไปห้ามกะพามใส่เขา เมียเว้าหยังกะขึ้นเสียง เมียเว้าหยังกะขึ้นเสียง กูอยากสิเหนียงมึงเด้บักเฒ่า ผัวใหม่คืออ่อนหวานแท้ ผัวใหม่คืออ่อนหวานแท้ เห็นเฮาเครียดแน่ กอดเอา กอดเอา ย้องเมียงามปานนางฟ้า ย้องเมียงามปานนางฟ้า สวยกว่าดาราพุ้นเด้เพิ่นเว้า ผัวใหม่เป็นช้างเท้านา ผัวใหม่เป็นช้างเท้านา บ่แม่นเท้าหมาคือจั่งผัวเก่า สรุปผัวใหม่ดีดี สรุปผัวใหม่ดีดี ต่างกันอีหลีกับบักปอบผัวเก่า ผัวใหม่คือผัวดี แต่ผัวไม่ดีคือผัวเก่า ผัวใหม่คือผัวดี
เพลงมันซ้ำทั้งเบิดนะครับ
ผัวไม่ดีคือผัวเก่า ผัวใหม่เขาเอาใจเป็น เขามาเช้าเย็นไม่รังเกียจเรา เขาเป็นสุภาพบุรุษ นุ่มนวลที่สุด ถ้อยคำพูดเขา แค่อยากได้หยังเขา ใจ เมียอยากได้หยังตามใจ คอยประเคนให้บ่เคยขาดใจที่เฮา ผัวใหม่คือผัวดี แต่ผัวไม่ดีคือผัวเก่า ผัวใหม่คือผัวดี แต่ผัวไม่ดีคือผัวเก่า ผัวใหม่เหล้ายาไม่กิน หมดหนี้หมดสินกะย้อนตัวเขา ผัวเก่าเป็นคนสร้างหนี้ สร้างแล้วกะหนีไปติดผู้สาว บ่เคยเฮ็ดหยังตามเมีย บ่เคยเฮ็ดหยังตามเมีย มีแต่ข้อเสียบ่มีเอา ผัวใหม่พี่น้องเชื่อบ่ ผัวใหม่พี่น้องเชื่อบ่ ทั้งรวยทั้งหล่อ บ่แม่นย้องเขา ผัวเก่าขี้ร้ายพะโล้ บักปอบขี้โพ บ่เป็นตาเอา เมาแล้วตบตีเมียซ้ำ ผู้ใดไปห้ามกะพานใส่เขา เมียเว้าหยังกะขึ้นเสียง เมียเว้าหยังกะขึ้นเสียง กูอยากสิเมียงมึงเด้บักเฒ่า ผัวใหม่คืออ่อนหวานแท้ ผัวใหม่คืออ่อนหวานแท้ เห็นเฮาเคียดแน่ กอดเอากอดเอา ย้องเมียงามปานนางฟ้า ย้องเมียงามปานนางฟ้า สวยกว่าดาราพุ้นเด้เพิ่นเว้า ผัวใหม่เป็นช้างเท้าหน้า ผัวใหม่เป็นช้างเท้าหน้า บ่แม่นเท้าหมาคือจั่งผัวเก่า สรุปผัวใหม่ดีดี สรุปผัวใหม่ดีดี ต่างกันอีหลีกับบักปอบผัวเก่า
อ๋อ นึกว่ามันอยู่ไส ไปเฮ็ดหยังอยู่หั่น
เอ้า อันไป ค่อยไปเสียบอันน้ำมันนั่น
โอ้ย บ่เอาแล้ว ฮะ บ่เอาแล้วเด้อ
บ่เอาแล้วบ่
บ่เอาแล้ว จบละ เขามาแต่โดนแล้วบ่ เอ้า คือไปยืนอยู่หั่น
เอ้า ก็ยืนถ่ายนี่ อันไปเฮ็ดอันนั้น กาแฟตั๊ว บ่เอาแล้วบ่
บ่เอาแล้ว เรียบร้อยครับผม ประมาณนี้ล่ะ ผัวดีคือผัวใหม่นะครับ มนทิลา ไทบ้านทีวีนะครับ คงจะเอาไว้ส่ำนี้ก่อนนะครับ สำหรับคลิปนี้ยาวนะครับ สรุปแล้วก็เขียนโน้ต เขียนคอร์ดนะครับ บ่เขียนโน้ต เขียนคอร์ด ก็กำกับด้วย เช่นเป็นตัวโน้ตตัวอย่างที่ข้างล่างที่สำหรับกำกับ ให้ว่ามีเสียงจาด เสียงกระตุก เสียงอะไรพวกเนี้ย มันจะได้ตรงกันนะครับ ใส่เบสไปคอร์ดตัวที่ 1 ยัด ยัด ก็จะประมาณ จัด จัด ยัด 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 ก็อาจจะคอร์ดที่สองอาจจะ พาวเวอร์ ปุงวา ปับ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  ปุงวา จั่งซี้พวกเนี่ย คือมันจะได้ลงตัวเดียวกันนะครับผม ลงตัวเดียวกัน ลงตัวเดียวกัน เพื่อว่าจะบ่ได้ขี้เดานะครับ เล่นเบสตึมตึบ ตึบตึงตึบ ตึบตึบตึงตึบ ตึบตึบตึงปาก ประมาณนี้แหละนะครับ นี่คือของมะเดี่ยวที่จะมาเดี่ยวเล่น แล้วก็มีเสียงตัวนี้ เสียงกีตาร์ อันนี้เป็นเสียงกีตาร์นะครับ เสียงกีตาร์ดิสตอร์ชั่นนะครับ นี่เป็นหน้าที่ของมะเดี่ยวนะครับ เนี่ย ตัวนี้ก็ลายนี้ ลายหนึ่ง ก็เล่นเป็นไกด์ให้นะครับ เล่นเป็นไกด์ให้พอส่ำนี้ แต่ว่าจะเล่นดนตรีสดหมดนะครับ เบสจริงๆ นะครับ เบส กีตาร์ ส่วนมากผมจะใช้ Fender นะครับ เบส US Fender Fender US นะครับ กีตาร์ก็ Fender มี Fender มี Gibson นะครับ มีกีตาร์ Fender กับ Gibson ที่ผมใช้นะครับ ก็ใส่ได้เลยนะครับ ใส่ซาวด์การ์ด ซาวด์การ์ดหรืออินเทอร์เฟซก็ UAD นะครับ UAD หรือว่า Universal Audio นั่นแหละนะครับผม ก็ใส่ของคุณภาพเลย ไมค์ที่ใส่ก็ไมค์ Neumann นะครับผม ไมค์ Neumann Neumann ก็คือที่สุดของไมค์นะครับ ที่ในวงการเพลงก็ใส่กัน แล้วก็ส่วนของผมนี่ใส่ Warm Audio นะครับ Warm Audio สองตัว สองตัว เพื่อมีรายการวิทยุนำ มีรายการวิทยุก็ใส่อัดสองคนเว้ากัน มันจะได้เสียงเดียวกันนั่นแหละครับ ถ้าใส่ Neumann Neumann มันก็แพงนะครับ ไมค์ตัวหนึ่งนะครับ ในราคาไมค์มันก็ซื้อออกรถกระบะ รถปิกอัพมือสอง ขี่ได้สบายๆ นะครับ สำหรับไมค์แค่หนึ่งตัวที่มาทำห้องบันทึกเสียงนะครับ สำหรับผู้ที่รู้ก็เข้าใจ คนที่บ่รู้บางทีก็อาจจะว่าขี้คุยไปนะครับ อาจจะว่าขี้คุย แล้วก็เคยมีคอมเมนต์นะ เครื่องอิหยัง อุปกรณ์ของพ่อใหญ่สัมฤทธิ์ขายแล้วสิได้เท่าใด มันก็ใช่นะครับ เราซื้อมามันก็ตกรุ่น ถ้าของใหม่มันก็มีราคา ถ้าเป็นของเราแล้วมันก็ตกรุ่น คือกันล่ะครับ เฮาเกี่ยวข้าวแล้วไปขาย ถ้าเรามีสิ่งของที่ไปขายเนี่ย มันจะตก ถ้าเป็นของเกษตรกรยิ่งตกต่ำนะครับ มียางหลาย มีมันหลาย มีหยังข้าวหลายไปขายมันจะถูก เพราะว่าการที่เรานำไปขายเนี่ย เราจะไปถามว่า คือจั่งชาวนาไปขายข้าว เพิ่นสิซื้อเฮากิโลละจักบาทนะครับ จะว่าจั่งซั้น แล้วในกลับกันตรงกันข้าม ถ้าชาวนาบ่มีข้าวกิน ข้าวอยู่เล้าเบิดแล้ว ไปซื้อข้าว ข้าวกิโลจักบาทครับ ต้องไปถามเขา เขาขายกิโลละ 30 ก็ต้องซื้อ 35 ก็ต้องซื้อ แต่ว่ายามเจ้าของไปขาย ขายข้าวเปลือกนี่ เจ้าสิซื้อข้อยเท่าใด เขาซื้อ 5 บาท เจ้าก็ต้องขายกิโลละ 5 บาท ก็ต้องขายให้เขา นี่การที่เป็นเกษตรกร ซึ่งแต่ว่าของผมบ่เป็นจั่งซั้นนะครับ ผมเป็นคนกำหนดราคาเองนะครับ ของผมเนี่ย ถ้าบ่ไหวก็บ่เฮ็ดนะครับ ทำได้ก็ทำ ทำไม่ได้ก็จำเป็นนะครับผม <coughs> ก็คือ ประมาณนี้แหละนะครับผม อ่ะ เอาไว้ส่ำนี้ก่อนสำหรับคลิปนี้ เบื้องหลัง เบื้องหลังอีหลีนะครับ เฮ็ดงานสู่เบิ่งเลย ยากนะครับ มื้อนี้สมองบ่ปลอดโปร่งปานใด เงอะๆ งะๆ ช้าแหน่นะครับผม เจอกันคลิปต่อไปครับผม คลิปนี้ผมกับมินตาไปแล้วครับผม สวัสดีครับ
สบายดี